มา สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับช่อง DamHamLae channel คือเก่าพี่น้อง เอามื้อนี้พาพี่น้องมากินปิ้งหอยพี่น้องเด้กำลังปิ้งพี่น้อง กำลังปิ้งแซ่บๆพี่น้องนี่ พ่อครัวพี่น้อง
สุดยอดมื้อนี้ปิ้งหอย
กำลังปิ้งพี่น้องกำลังปิ้ง
จี่หอยจี่หอย
มาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งปิ้งหอยกินหอยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้พี่น้องกำลังปิ้งพี่น้อง นี่ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องหอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่
หอยนาหอยนา
นี่คนปิ้งพี่น้อง เขาแก้มพี่น้องของแก้มเด้เกียมพร้อมพี่น้อง บรรยากาศเก่าพี่น้องอุ่นลังหอพักพี่น้องลังหอพักเด้บรรยากาศ วิวกำลังได้พี่น้องแรงๆพี่น้องบรรยากาศแรงๆมาเด้อ เด้ กำลังปิ้งพี่น้อง ตอน5 โมงพี่น้องตอน5 โมงแลงพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆปิ้งหอยพี่น้องเชอรี่เชอรี่พี่น้องเชอรี่ตัวบักไงพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
แซ่บๆพี่น้อง จำกับแจ่วส้มพี่น้องมื้อนี้ เอา
จี่หอยจี่หอย
ปิ้งแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งตอนกินเลยพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุกูสุคนมื้อนี้มาพบกับ คือเก่าพี่น้องช่อง DamHamLae channel พี่น้อง
พากินพาเที่ยวเนาะเอาบ่แม่นพาเที่ยวพากิน
เอามื้อนี้ มาพาพี่น้องปองปายมากินหอยเนาะพี่น้องเด้ หอย
หอยจี้หอยจี้
จี่หอยพี่น้อง
โทษ
จี่หอยพี่น้อง
อาหารพื้นบ้านอาหารบ้านนาเลยเนี่ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้มีทางดอกแก้วมานำเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
สบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ
สมาชิกใหม่
ฝากติดตามเด้อแก้วดำหำตรง เอามื้อนี้ก็ถือว่าสำเนียงเนาะพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาลงมือเฮ็ด
โอ้เจียวได้เนี่ย
งาพี่น้อง
ราดนิดนึงบ่
บ่ลายกันเลยนะจำเลย
มันได้รสชาติ
มื้อนี้อากาศดีเนาะมื้อนี้ ถือว่า <coughs> อากาศเป็นใจ
เย็น
อากาศเย็นๆยามแลงเนาะ
สมาชิกใหม่มา สลอง
กินจี่หอย กินจี่หอยแล้วคือฮอดบ้านเนาะมีคนลาวต่างถิ่น อยู่สสเวียดนามเนาะ
พอลองพี่น้องเฮ็ด ยาวๆเลยพี่น้องยาวๆพี่น้อง
มีผักอีเลือดนำๆเลย สุดยอดละ
แซ่บ
แซ่บอีพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง มามามา มากินนำกันเนาะ
คิดฮอดตอนม.5 แบบพาผู้สาวไปเก็บหอย
แสดงว่าประวัติเลิกเซิงได้นี่
ประวัติแน่ขนาดประวัติแน่นแฟ้น ซูซีกับอันทำมันท่านผู้นำเลยพี่น้อง ประวัติสำเนือ
มาแตงมาแตงอ่อน
ยามนี้ก็ยามไร่ยามนาเนาะ อยู่บ้านเฮาก็เริ่ม
เจียมแล้วไถนาแล้ว
เฮ็ดไร่ไถนาแล้วใกล้สิได้กินหอยแล้วอยู่ทางบ้านไง
ไถ
นี่บ่ได้เมื่อเป็นปีแล้วเนาะ
มาเด้อพ่อมา
ย้อน โควิด
พี่น้องเด้อที่เข้ามาเด้อ
19
กินหอยนำกัน
โควิดเป็นเหตุพี่น้องสังเกตได้พี่น้อง
โตง่ายรถ
ปีปลายแล้วบ่ได้เมื่อ
หอยจี้
กินห้อยคือฮอดบ้านเฮาเนาะ คือฮอดทางประเทศลาวเนาะ
คิดฮอดข้าวเหนียวจำปาแดกพี่น้อง
มันบอกว่ามันกินฮอดผู้นั้นหมดจ้ะ
สิอยู่ไสสิอยู่ประเทศใดก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
สุขใดดาวพระข้าบ้านเกิด
คมเซยพี่น้อง
แซ่บไปเลย
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อ
เอือบหัวจีไข่เนาะหอมฮะ หอยนาเด้อหอยเชอรี่
ปะกวงดิ
หอยปลากวางบ่
เดียวกันแหละ ลาวห้องหอยประกวงไทยหอยสลี
หอยนาก็ได้
มาพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าแนะนำในเนื้อใครที่มาเฮ็ดกินก็เอาตาเอาเลยเด้อเมา บางคนบ่ถือ
แก้วนี่เซฟได้เห็น
เฮ้เซฟหำแลเพิ่น
แก้วส้มหวานเนาะพี่น้องเนาะ แก้วแซ่บ
กินกับผัก
แซ่บดีพี่น้อง
ผักกาดขาว มีผักบัวละพามักแตงเนาะ
บ่ได้เมื่อบ้านก็บ่ได้กินเลยพี่น้อง ปีปลายแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ ไปเข้ามาชมไม้มาเด้อ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว Subscribe เด้อ
มาละ
มะละอ่อน คมๆอ่อนเนาะ
สุดยอด
แซ่บๆหมูแตงอ่อนพี่น้อง
เดี๋ยวครับป้มือ
มื้อนี้บรรยากาศเย็นๆนะพี่น้องอยู่หลังหอพักนะพี่น้องเด้อ หลังหอพักของพวกเราเองเนาะออกนอกออกบ่ได้พี่น้องโควิดพี่น้อง
หอมขนาด สุดยอด
บรรยากาศยามแลงฟ้าครึ้ม
แซ่บๆพี่น้อง
บรรยากาศกับฝนคือจิตกนะฟ้ามืด
ๆอนุญาตใช้มือนะพี่น้องเด้อ
ๆเลิศ เลือกกับหากระปุก
พันเลยพี่น้อง สหายดอกแก้วกินพันเลยพี่น้อง พันกับผักอีเลิศพี่น้อง
พันผักอีเลิศเนาะ
หัวละผ้าพี่น้อง ผักอีเลิศ ผักกาดขาวพี่น้อง มะระมะแกงพี่น้อง
โอ้คันมีกระปุ้นมาพันนี่สุดยอดอ่ะ
แซ่บๆเนาะ
มะระคือเก่าพี่น้อง ต้วยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อทางภายในและต่างประเทศ
เชิญ FC เบิดทุกคนเด้อ
ขมอำลำพี่น้อง
มาละคม
โดนแล้วนะพี่น้อง เป็นปีแล้วบ่ได้กินจี่หอย
กินฮอดบ้านกับบ้านเนาะ
กินฮอดเที่ยงนาน้อยทางนั้นเด้
เห็นบ่
กินฮอดผู้ไปอยู่เที่ยงนาน้อยนำกันนะ
คิดฮอดผู้อยู่ทางบ้านพี่น้อง ผู้ที่ให้ได้กินอยู่บ้านพี่น้อง มาอยู่พี่บุ้ยให้ได้กินกินเฮ็ดกินเองพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ จี่หอยจี่หอย
อาหารลาวๆพี่น้องผู้ใดเฮ็ดก็เป็นพี่น้อง
โตปักไง สะอ่อนฮะ
ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะบ่ได้ไปไส
ไปย่างตลาดบังเอิญเห็นซื้อมาซะ
กักตัว รักษาตัวเองอยู่ในหอพัก
โควิดนี่ก็ยาวเลาะละเหี่ยวเด้อ
ก็ ส่งแห่งใจไปทางลาวพุ่นเด้อให้หายโควิดไวๆเด้อ
ทางนี้ก็ ปลอดภัยแล้วโควิดเซาแล้ว หากก็เริ่มอยู่แล้ว
มีก็มีน้อยแต่พี่น้องพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ผ่านพ้นไปไวๆเด้อพี่น้องเด้อทางโควิดทางเบื้องลาวเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อทางแพทย์ทางหมอเด้อ เอาใจใส่ เบิ่งแยงขูดป่วยต่อไป
มันต้องมีสักวันพี่น้องมันต้องหายพี่น้องกลับมาเป็นปกติไป
น้ำจิ้ม อ๋อน้ำแจ่วก็แซ่บเนาะ
เพาะถามหารถเที่ยวซะ
แซ่บพี่น้อง
ใหญ่เลยเนาะ ใหญ่กับโปมืออีก
ก็บ่เห็น งาบ
อันนี้ก็หอยปลากวงแม่น้ำไซงอนเนาะ แม่น้ำไซงอนทางซอๆเวียดนาม
หอยตั้งถิ่น แต่ก็ เฮ็ดแบบลาวๆเฮาคือเก่าแหละแซ่บคือเก่า
รสชาติกันแนวเดียวคือเก่าพี่น้อง
ตำหัวสิไข่มะเขือเอื้อบเนาะกระเทียมจะป้าหอมติงหอมอำลำครับ
คือในบทเพลงพี่น้อง เพลงจี่หอยพี่น้อง ตัวอวบใหญ่พี่น้อง
บรรยากาศดีพากันมาจี่หอยเนาะ
สาวน้อยนั่งนำใช่ไหม
ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
แซ่บคักพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมพี่น้อง ตีคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์อยากให้พวกเขาเฮ็ดคลิปหยังแล้วคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปพี่น้องพี่น้องเนาะ
ดูนะฝากติดตามมาเด้อช่อง DamHamLae channel ที่สำคัญกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะ เพื่อบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรา ว่ามื้อหน้าพวกเราจะกินหยังเนาะ
นี่ผักปลูกเองผักปลอดสารพิษเนาะผักธรรมชาติครับปลูกเอง
ผักหลังบ้านหลังหอพัก
ปลูกเองกินเองพี่น้องแซ่บเองพี่น้อง
อยู่นี่ก็ใกล้ตลาดแน่ เราจะกินยังเราก็พอปลูกได้เราก็ปลูกไปเนาะ
ดินก็บ่งามไปแล้วเนาะ พอได้กินอยู่เชียว
อันนี้เป็นผู้ปลูกผักนะพี่น้องเจอเอาหน้าตาลอยๆหนึ่งพี่น้อง ทักทายมาเลยเด้อพี่น้อง
เขาว่าคนรอแล้วปลูกผักกีไล นี่ผักกีไล <laughs> เว้าหยอกเว้าม่วนเนาะ
กีฬากระยามันพี่น้อง
พอได้หัวกันไป
ผักปลอดสารพิษพี่น้อง
จังใดก็เด้อมาเด้อกินหอยกันเด้อ
เห็น
ได้เข้ามาใหม่
หอยกระแซบน้ำแจ่วกระแซบเนาะ คนเฮ็ดแจ่วกะรอ
สวัสดี FC ทางสปป.ลาวเด้อและต่างประเทศมาได้กินหอยมานี่ จากบ้านไปอยู่ในหมอกในเมืองเนาะ หายากได้กินอันนี้ก็ หาซื้อตามตลาดก็โดนๆจะมีขายเนาะ แต่ทางบ่แซ่บเขาเฮ็ดเอง ถ้ามักจังไดก็ปรุงเอา
ปิ้งกับปิ้งแห้มพี่น้องปิ้งกับกรอบแห้มนุ่มๆพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง จวดพี่น้อง
อ๋อสะอ่อนตัวใหญ่ฮะ ยำนี่ดังกึบๆเลยเนาะ
หอยกันใหญ่พี่น้องมักของใหญ่ๆพี่น้องแข็งใหญ่ยังแซ่บพี่น้อง
นุ่มๆกึบๆ ฟังเสียงน้ำ ถือว่ากำลังมันซะ
โอ้ นี่ไม่เกรงใจเนาะ
<laughs>
คำใหญ่เลย
แล้วอิ่มแล้วเนี่ย
ไม่เกรงใจต้องหารสามรถ ความสามัคคีต้องมาก่อนนะพี่น้องเนาะ ความสามัคคีมาเพื่อผลสำเร็จตามมาเนาะ
จังใดก็แนวเนาะฝากติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
อยู่นี่ก็มีลายอยู่ไอ้น้องลาวอยู่ในหอพักนี่มี17คนเนาะพี่น้อง แต่ว่า เข้ามาในคลิปนี่ประมาณ นับกับ6คนพี่น้อง5คน6คนพี่น้อง เข้านำกันนี่
จังใดก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวทิมพวกเรานะ ฝากฟังนำ โอ้เผ็ด
คำใหญ่ไหมแก้ว เดี๋ยวคำใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้
เฮ็ดไปเลยคำใหญ่เลย
กินไม้สองไม้นี่ก็อิ่มเลยได้นี่ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง หอยทางเวียดนามนี่ ยอมรับว่าใหญ่อีหลี
แต่เรายังบ่เห็นอย่างเทื่อดอก ซอกยากนิดนึง
ทำใหญ่ๆหน่อยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง
พี่น้องก็มาตอมดีนะเนาะ
แขกบ่ได้รับเชิญที่ โอ้ยิ้มแล้วได้พี่น้อง
หมดสองไม้นี่อิ่มเลย ไม้ก็ใหญ่หอยก็ใหญ่
ยองเข้าไป คำใหญ่ๆ แก้ว คำใหญ่ๆ เฮ็ด มวย งาบ
แดงจุ่มปูนเนาะ
โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด ภาษาเวียดก็ rất tuyệt vời.
So good, perfect พี่น้อง
เอ้า เกรงใจบ่นี่
โอ้ย บ่ได้เกรงใจ ซ้ำเลยนะ
เอาได้ ซ้ำนำกันแม่ ความสามัคคีนะ
ถือว่ามีนิ้วหอยนี่ก็เฮ็ดหยังก็แซ่บไปหมดเนาะ
ซ้ำนำกันมันว่า
จักลวกจักจ้ำเนาะ
เฮ็ดบ่เดียวเลย ย่อยบ่เดียวเลย คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เป้งๆ พี่น้อง
ก้อยคือสิแซ่บเนาะ
คำสุดท้ายเนาะพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเด้อ
งาบพี่น้อง
แซ่บๆ แซ่บ
ถือว่าเกลี้ยงเนาะ
อ๋อ มื้อนี้คือว่าหมดอีหลีพี่น้อง บ่เหลือเลยพี่น้อง พอดีหมด พอดีอิ่มพี่น้อง
โอ้
หมดพอดีไอ้น้องอิ่มพี่น้อง บ่หมดก็ถือว่าสิบ่อิ่มพี่น้อง เอา ถือว่าท้ายนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงนี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเด้อ ทางช่อง DamHamLae channel พี่น้อง
ท้ายคลิปนี้ก็ผู้ใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อ เป็นกำลังใจอะ ติชมกันได้เนาะ ทางคอมเมนต์เนาะ อยากให้พวกเฮาเฮ็ดหยังก็บอกเด้อ
คันพวกเฮาเฮ็ดหยังมันบ่คักบ่แน่ พวกเฮาก็พร้อมสิปรับปรุงเนาะ คอมเมนต์บอก
อ่ะ กราบคำว่า สบายดี
สบายดี
เออ